ก็เลย มันดูตรงความชื้นได้เนี่ยมาดูสิ
ไม่ได้แล้วเนี่ยเฮ้ย
นะ
มันไม่ได้อย่างเงี้ย
นี่มาดูสิโอ้โหเหมาะเลยไปดูไปเข้าไปดูสิ
มันสว่างเกินครับ เห็ดไม่มีเลย
เฮ้ย
ไม่งอกสักดอกเลย
นะดอกอะไรมันตอนนั้นมันออก
ไม่มี มันไม่ได้ครับ
แต่ไม่ดูแลมันก็ไปหมดเลยไง
อย่างนี้ไม่ได้
นี่ มัน
ไม่ได้ครับอย่างนี้ไม่ได้ครับ
ไม่ดูแลก็เลยไปหมดแล้วเนี่ยมีอยู่แค่เนี้ย
มันฟอหมดแล้ว
ใช่
ไปหมดแล้วเชื้อตายหมดแล้ว
ได
ใช้ไม่ได้
้อันนี้ที่ตอนให้ท่านสั่งซื้อมาไง ก็ออกอยู่พักหนึ่งออกรุ่นเดียว
ผมก็นึกว่าเอาไปปลูกใส่โอ่งหรือว่าปลูกใส่ตู้เย็นเอาไปเพาะใส่ตู้เย็นอะไรพวกนี้ไง ถ้ามีตู้เย็นเก่าๆ เอาไปใส่ตู้เย็นแล้วก็เอา ผ้าห่มชุบน้ำแล้วก็ไปปิดไว้เฉย
ทีนี้มันต้อง
มันก็งอกกินอันนี้มันไม่ได้ครับ
เอาอะไรปิดหลังคานี้ไม่ให้มีแสงมาก็เลยไม่พอกันไง
ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้แสงมันเข้าแล้วมันร้อน